ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผมกราฟอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ต่อเนื่องจากคลิป EP ที่ 3 ครับ EP นี้ก็เป็น EP เท่าไหร่ EP ที่ 4ป่ะวะ EP ที่ 4 นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้ววันนี้ผมก็จะอยู่ในครัวเกนชินอยู่เหมือนเดิมนะครับ ในเมนูครัวเกนชินวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำเมนูไก่ย่างนั่นเองครับไปโอเคเพื่อนๆสำหรับเมนูไก่ย่างนั้นเนี่ยวัตถุดิบและอุปกรณ์จะมีอะไรบ้างเพื่อนๆก็ตามไปดูกันได้เลยครับเอาละครับเพื่อนๆทีนี้เรามาดูวัตถุดิบในการที่เราจะเตรียมทำไก่ย่างก่อนเลยแล้วกันนะครับข้อแรกเลยเนี่ยเวลาทำไก่ย่างสิ่งที่เราจะต้องมีเลยก็คือไก่นั่นเองนะเราต้องมีไก่ตรงนี้เนี่ยผมเลือกเป็นส่วนสะโพกใช่ปะวะที่ไปซื้อกันนะมันเป็นส่วนสะโพกติดหนังนะครับเน้นว่ามันต้องติดหนังนิดนึงนะเนี่ยอย่างเงี้ยก็ประมาณสักนี่2ชิ้นนะครับอยู่ตกราคา20กว่าบาทถูกๆนะครับประมาณนี้โอเคอันต่อมาก็จะมีผักกาดครับเอาไว้จัดจานนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมาแล้วก็เครื่องปรุงเนี่ยก็จะมี น้ำมันหอยเลยครับนะของคนไทยน้ำมันหอยแล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวแค่นี้เลยแล้วก็พริกไทย นะครับส่วนการจัดจานเนี่ยก็จะมีหัวหอมอีกนะครับอีกหนึ่ง อย่างแค่นี้เองคือก็มีประมาณนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวิธีทำเนี่ยทำอย่างไรโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เรามาแนะนำกันแล้วเนี่ยนะครับเราก็มาดูวิธีปรุงนะขั้นแรกเนี่ยเราก็เอาไก่นะครับไปล้างก่อนนะเอาไก่ไปล้างก่อนพอล้างแล้วมันสะอาดแล้วเนี่ยเราก็ทำการหมักไก่กันก่อนแล้วกันนะโอเคหมักไก่ก็ใส่ลงไปเลยครับ เขาเรียกว่าอะไรวะน้ำมันหอยนะครับใส่ไป ประมาณไหนดีวะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถามว่าจำนวนเท่าไหร่ไม่รู้ครับตวงเอาตามสัญชาตญาณคนทำอาหารไม่เป็น นะครับ เขาใส่ประมาณนี้บอยโชด
เออประมาณนั้นแหละ
อันนี้เยอะไปไหมเนี่ย
ไม่เยอะ
ก็ประมาณนี้นะครับรูปเล้าครับรูปเล้านวดนวดคลึงคลึงนะครับ ให้มันคลุกเคล้าให้ทั่ว กลิ่นแม่งได้จัด อันต่อมาแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะครับปรุงกับซอสฝาเขียว ละกันนะครับ ไปปรุงซอสฝาเขียวไป เชฟ อันนี้ใส่เยอะป่ะ
ไม่ต้องเยอะ
ไม่ต้องเยอะ
เออ เออ
แต่แค่นี้
เรื่องของมึงนะไอ้สัส
<laughs> นี่นะพอป่ะ
อ๋อ
อันนี้คือมันจะให้รสยังไงมันจะ เค็มหรือมันจะหวานหรือมันจะเปรี้ยว
เค็ม
มันจะเค็มใช่ไหม
เออ
แล้วไอ ซอสหอยนางรมเนี่ย มันจะเค็มหรือจะหวานหรือจะเปรี้ยว
เค็ม
อ้าวแล้วมันต้องใส่สองอย่างอ่ะ
กูก็ไม่รู้มึงใส่ไปเถอะ
โอเค โอเคไปมาทุกคนนวดหมักนะครับหมักให้สักกี่นาทีดีวะ ผมเดาให้นะอันนี้ไม่รู้มั่วสัก10 นาทีพอ นะทิ้งไว้ให้มันซึมเข้าเนื้อนะครับลูบๆคลำๆไป โอเคมาทีนี้ก็รอเนื้อไก่เนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางคลุกเคล้าให้เท่ากันแล้วก็เรียบร้อยแล้วเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อน
มึงก็ใส่ซอสมะเขือเทศเลยพริกไทยเกลือเลย
ใส่พริกไทยด้วยไหมเอาเลยปะ
เออใส่ไปเถอะ
โอเคงั้นเวลาหมักก็ใส่พริกไทยไปด้วยนะแล้วจะยังไงวะเนี่ย โอเค โอเคนะ ใส่แค่นี้พอ
เออ
พริกไทย มันจะกลายเป็นไก่อะไรวะเนี่ย
ไก่ย่างเนี่ย
ไก่มันจะเป็นไก่ย่างแหละมันคงไม่ออกมาเป็นไก่ทอดเนาะเราเอาไปย่าง
เออ
โอเค มาต่อมาก็ใส่ซอสมะเขือเทศเนี่ยใส่เพื่ออะไรความเปรี้ยวเหรอ
เออ
ใส่เพื่อเปรี้ยว
เออ
อ๋อชิบหายแล้วไอ้ซอสอันเนี้ยมันจะมีการปิดฝาไว้ข้างในด้วยอีกชั้นหนึ่ง นี่ไงโอเคครับผมขอเรียกตัวช่วยนะตัวช่วยมาแกะหน่อยครับ ปอ
ไม่ว้าวอ่ะ
โอเคครับหลังจากที่เราไปง่วนอยู่กับการแกะ ซอสมะเขือไอ้เหี้ยปิดฝาอีกอ่ะ ไม่รู้จะเทได้หรือเปล่า ใส่เยอะไหม
เราบีบไปก่อน
อ่ะเอามือกูเป็นตัวแล้วกัน
ไม่ไก่บีบใส่ไก่เลย
อ๋อ พอปะ
พริก
พอแล้ว
เออพอพอ มึงจะพูดทำห่าอะไรว่าพอแล้ว
โอเคแล้วก็นวดนะครับนวดไป มันจะกินได้ไหมวะเนี่ยนี่มันสูตรอะไรวะเนี่ย
ได้
แต่คือสีอะได้แล้วล่ะผมว่าออกมายังไงสีเหมือนในรูปแน่นอนนะเดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้รูปมึงขึ้นด้วยนะ เนี่ยตรงเงี้ยตรงเงี้ยตรงเงี้ย
เออ มึงชี้เฮียเลย
ตรงเงี้ยด้วยตรงนี้ด้วย
อะไรวะมึงชี้อะไรวะ
ขึ้นด้วย มึงก็ไปขึ้นรูปดิไอเวน <laughs> โอเค ไปเพื่อนๆหลังจากนั้นน่ะเดี๋ยวเรามารอกันครับว่าหลังจากที่หมักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปย่างกันนะไปครับ let's go โอเคครับเพื่อนๆในระหว่างที่เราเนี่ยทำการหมักเจ้าไก่สุดแสนอร่อย <laughs> ไว้แล้วนะครับเราก็จะมาเตรียมจานรอนะครับนี่ครับเราก็ตัดผักกาดมานะครับแล้วก็จัดจานรอไว้เลยนะทีนี้หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วเราก็จัดเตรียมจานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการเอาไก่เนี่ยครับที่เราหมักไว้ไปย่างแล้วกันนะนี่ก็เตรียมไฟเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ประมาณไฟก็ละอุละอุนิดนึงนะครับมาเราก็เอาไปย่างกันเลยแล้วกันนะครับไป ทำไมมันไม่ฟู่ไม่ฟ้าเหมือนตอนย่างสเต็กเนื้อเลย มัน เฮ้ยแต่ก็ร้อนอยู่นะ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราย่างเสร็จเนี่ยผมจะปิดฝานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยมันจะออกมาเป็นยังไงโอเค let's go หลังจากที่เราทำการย่างไก่ไว้ในเตาย่างแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรออกมา ไอ้บ้ามีลูกชิ้นด้วย อันนี้เป็นลูกชิ้นตากล้องนะครับไม่เกี่ยวกันนะนี่แต่คือเนื้อไก่นี่ก็เฮ้ยสวยพอได้เลยนะเนี่ย ไหนลองกลับดูดิลองกลับดูดิ นี่ไง เฮ้ย ดูดีดูดี เฮ้ยทุกคนถ้าเกิดทำกินเองที่บ้านอ่ะมันแค่20 บาทเองนะเนี่ยถ้าไปซื้อนี่ก็หลายบาทอยู่นะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวรอสุกเลยแล้วกันนะครับแล้วเราก็มาดูกันทีเดียวว่ามันจะเป็นอย่างไรเนาะไปอย่าเพิ่งรอก่อน รอยัง
เออหล่อแล้วไอ้สัตว์
<laughs> เอายัง
เออ
โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่เราย่างมาเนี่ยคือผมคำนวณเวลาเมื่อกี้นะประมาณสัก10 นาทีได้ปะ เนาะเกินใช่ปะ15
เกิน
นาทีย่างไว้15 นาทีคือไฟไม่แรงมากนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า หลังจากที่ย่างออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงมา เอาว่ะ โอเค เราก็ได้ไก่กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆทีนี้เราก็จะเอามาครับเอามาหั่นให้มันเหมือนในรูป โอเค นี่ เอาว่ะ ไอ้เหี้ยจะตกขึ้นมาแล้วบรรลัยเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเคครับ มาทีนี้เราก็จะมาหั่นไก่นะครับเป็นชิ้นๆให้มันเหมือนในรูปนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นี่ตรงนี้มึงไปใส่รูปไว้นะ
อะไรวะ
ตรงนี้รูปไก่ไงไอ้เหี้ย
อ๋อ
<laughs> มาหั่น เป็นแนวนี้แล้วกันนะหั่นให้ติดหนังด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูไก่ย่างยังไงล่ะ มา เดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะว่ามันอร่อยไหมขอมือเลยแล้วกันนะครับบ้านๆเลย นี่นะมีหนังด้วย โอ้ยร้อนร้อนร้อน
เรื่องอะไรวะ
เมื่อกี้มุกใช่ไหมเรื่องอะไรอ่ะ
เออปล่อยโบย
อ๋อ เฮ้ยอร่อยอ่ะเนี่ย มัน ผมว่าอร่อยละ แต่เมื่อกี้ เพิ่งมาเห็นตรงนี้ปะ ตากล้องอ่ะมันกินไปแล้วเว้ยแล้วมันบอกว่า ต้องใส่น้ำตาลแต่ผมว่าโอเคแล้วถ้าเกิดมีน้ำจิ้มอ่ะคืออร่อยเลยตอนเนี้ยคือมีน้ำจิ้มคืออร่อยเลย ก็เฮ้ยอร่อยกินได้ เดี๋ยวกินกับผักด้วยดูดิเป็นไง เฮ้ยใช้ได้ ไปลองทำดูโคตรถูกเมนูเนี้ยผักกาดถ้าเกิดไปซื้อตลาดเนี่ยหัวบานเท่าไหร่โชดบ้านมึงขายไอสัตว์
10 บาท
หัว10 บาท ไก่ไปซื้อแมคโครจะถูกกว่าประมาณ20 บาท24 บาท20 บาทอ่ะ24 บาท30 บาทแล้ว หัวหอมนี่ไม่ต้องใส่ก็ได้ถ้าเกิดใครไม่ชอบอ่ะเนี่ยรวมๆแล้ว30 บาทในเมนูเนี้ย นะครับกินได้เยอะด้วย โอเคอันนี้คือเมนู recommend เลยแนะนำเฮ้ยคือลองทำได้เลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่เท่าไหร่วะเนี่ย
4
EP ที่4ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเมนูไก่ย่างก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าแบบเอ้ยผมทำอะไรผิดพลาดหรือว่าเฮ้ยอยากแนะมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับคลิปวิดีโอซีรีส์อาหารเกนชินหรือครัวเกนชินเนี่ยก็สามารถพิมพ์บอกผมได้เลยนะกันนะครับโอเคไอโชดมีอะไรคอมเมนต์ไหม
ไม่มี
โอเคมึงถามปอดิมีอะไรคอมเมนต์ไหมนู่น
ไม่มี
ไม่มีโอเค <laughs> โอเคถ้าไม่มีใครคอมเมนต์ก็วันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ